สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ โอละพ่อสาวอุดรเขียนจดหมายถูกขังในเรือ ที่แท้หนีไปอยู่กับแฟน พ่อแม่วอนกลับบ้านเถอะให้อภัยแล้วนะครับ จากกรณี นางหนูจรนะครับและนายเกษมสามีภรรยา ชาวอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี ได้ร่ำไห้วอนให้ช่วยติดตามหาตัวนางสาวนี้นามสมมุตินะครับ ลูกสาวอายุ 25 ปีที่หายไปจากสนามบินดอนเมือง โดยได้รับจดหมายจากลูกสาวขอความช่วยเหลือ บอกว่าถูกจับตัว กักขังในห้องมืดบนเรือคาดว่าจะนำ ไปขายตัวที่ต่างประเทศนะครับ ล่าสุดตำรวจอุดรธานี สั่งตามล่านายหน้าแรงงานและประสานปคม.และ DSI ช่วยติดตามหานางสาวนี้ที่หายไปนะครับ ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าเมื่อเวลา 11.00 น. วันที่ 27 พฤศจิกายนพันตำรวจตรีนะพีระพงษ์วงศ์สมานนะผู้กำกับการอุดรธานี ได้สั่งการให้พันตำรวจโทสมโภชประจิตรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.สร้างคอมจังหวัดอุดรธานีเชิญตัวนางสาวสุริยางามชมพูอายุ 35 ปี ชาวบ้านตำบลบ้านยวดอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีนะครับที่ถูกระบุว่าเป็นนายหน้าที่ชักชวนนางสาวนี้เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับก่อนหายตัวไปตามคำบอกเล่าของนางหนูจรนำตัวมาสอบสวนที่ห้องปฏิบัติการกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดอุดรธานีนะครับ โดยมีนางยุทธศาสตร์ทูลกลางนะครับนักวิชาการแรงงานชำนาญการร่วมสอบสวนด้วยใช้เวลาสอบสวน1 ชั่วโมงนะครับ ต่อมาพลตำรวจตรีพีรพงศ์เปิดเผยว่านางสาวสุกัญญาได้ให้การว่าไม่ได้เป็นนายหน้าเถื่อนนะครับแต่เป็นคนดำเนินการซื้อตั๋วเครื่องบินจากบริษัททัวร์แห่งหนึ่งในกรุงเทพ ให้กับนางสาวนี้นางบุญค้ำนะครับ ชาติโสม และ นายชัยชัดศรีเชียงหวางนะครับเดินทางไปเที่ยวที่เกาหลีใต้แต่เมื่อถึงเวลาเดินทางปรากฏว่าเจ้าหน้าที่จากสำนักงานจัดหางานประกาศประจำสนามบินสุวรรณภูมินะครับได้เรียกทั้ง3คนไปสอบสวนซึ่งทั้ง3คนไม่สามารถให้ข้อมูลกับ เจ้าหน้าที่สนามบิน ได้นะครับจึงถูกกักขังตัวไว้ไม่ได้เดินทางไปนะครับก่อนที่ทั้ง3จะกลับมายังที่พักและหลังจากนั้นตนก็ไม่ทราบเรื่องราว ของทั้ง3คนอีกเลยเมื่อตำรวจได้นำภาพกล้องวงจรปิดที่ไปรษณีย์มาบตาพุดจังหวัดระยองมาให้นางสาวสุญญาดู ก็ชี้ว่าคนที่ส่งกล่องพัสดุภัณฑ์ นั้นซึ่งยืนกอดอกอยู่คือนางสาวนี้ที่อ้างว่าถูกจับตัวขังในห้องมืดในเรือนั่นเองนะครับ พลตำรวจตรีพีรพงศ์กล่าวต่อไปอีกว่าหลังจากกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดอุดรธานี และตำรวจปคม.กอง 1ได้สืบสวนในเรื่องนี้ จนแน่ชัดแล้วว่านางสาวนี้ไม่ได้ถูกหลอกหรือถูกกักขังและได้ปรากฏตัวอยู่ที่กรุงเทพกับเพื่อนชาย ชื่อนายต้นอายุ 25 ปีชาวหนองคาย เรื่องราวทั้งหมดจึงเป็น เรื่องความประพฤติส่วนตัว และเป็นเรื่องภายในครอบครัวหนีพ่อแม่เพียงแต่การส่งจดหมายมา ข้อความมันเป็นเรื่องคดีอาญาตำรวจจึงต้องรีบทำงานเมื่อวานนี้ก็บอก เป็นนายในนะครับอยู่แล้ว จากการตั้งข้อสังเกตนะเรื่องการเขียนจดหมายในห้องมืด แต่ตัวอักษรสวยเหลือเกิน เขียนตัวตรงแต่ตำรวจต้องสนองความรู้สึกของพ่อแม่ และพยายามทำงานพิสูจน์ให้เห็นว่า มีเหตุเกิดขึ้นจริงหรือไม่ล่าสุดทราบว่านางสาวนี้ไปทำงานที่ร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะครับ ขอเรียนผ่านสื่อมวลชนไปยังน้องนี้ว่ากลับบ้านเถอะครับตำรวจให้อภัยพ่อแม่ให้อภัยนะครับการกระทำของหนูยังไม่ผิดอาญาอะไรเลยเพียงแต่หลอกพ่อแม่เพื่อจะไปเที่ยวพักผ่อนกลับเถอะคิดถึงหัวอกพ่อแม่นะครับน่าจะคิดได้อย่าให้พ่อแม่ทุกข์ทรมานใจ คนเราผิดพลาดกันได้ไม่เป็นไรนะครับส่วนนางสาวสุกัญญา เหมือนจะเป็นนายหน้าเถื่อนพาไปทำงานประเทศเกาหลี ก็ไม่ใช่โอละพ่อกลายเป็นเรื่องการติดต่อที่พักและซื้อตั๋วเครื่องบินเท่านั้นเองถือว่าไม่เป็นความผิดนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าขณะที่ตำรวจกำลังสอบสวนนางสาวสุกัญญาอยู่นั้นพลตำรวจโทสุชัยนันแก้วนะครับ สารวัตรสืบสวนภูธรจังหวัดอุดรธานีได้รับข้อความทางไลน์ จากตำรวจชุดสืบสวนติดต่ออยู่กับนายต้นนะครับเป็นเพื่อนชายคนสนิทของนางสาวนิพาพรนะครับว่าฝากบอกแม่นี้ไม่ต้องเป็นห่วงจะดูแลน้องนี้เป็นอย่างดีนะครับแล้วจะพานี้กลับบ้านไปขอโทษนะครับ